ค่ะวันนี้วันที่ 17 กันยายน 2566 นะคะ เป็นเวลาประมาณ 4 โมงกว่านะคะ วันนี้ดวงดาวฟาร์มพามาดูกิจกรรมเกี่ยวกับการเลี้ยงหอยหอมหอยทากนวลนะคะ เป็นช่วงฤดูกาลที่ เราจะมีการเลี้ยงหอยกันนะคะ ดังนั้นดวงดาวฟาร์มก็จะ จัดทำคลิปนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นแหล่งความรู้ให้กับเกษตรกรที่จะนำไปปฏิบัติในการเลี้ยงนะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูบ่อนะคะ ลักษณะบ่อของหอยหอมนะคะ ก็คือ เราต้องมีที่เกาะให้เขานะคะ มีที่เกาะ สำหรับหน้าฝนนะคะ แล้วก็มีที่หลบ ที่หลบนี่ก็หมายถึง เราจะใช้ยางรถยนต์นะคะ น้ำยาขังนะคะ น้ำยาขัง ส่วน เราอาจจะมีใบไม้นะคะ ใบไม้วางไว้อย่างนี้นะคะ หรือว่าอาจจะทำเป็นชั้นขึ้นมาแบบนี้นะคะ เพื่อให้หอยเนี่ยได้มีที่ซุกนะคะ ก็ ลักษณะ ยางรถนะคะ อย่าให้น้ำขังนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นหอยทากนวลนะคะ ที่จะจัดส่งพรุ่งนี้นะคะ เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ อีกสักพักก็จะเริ่มไข่นะคะ ก็จะเริ่มวางไข่แล้วก็ผสมพันธุ์นะคะ เป็นหอยที่สุขภาพดีมากนะคะสำหรับหอยนวลนะคะ ก็ เป็นหอยที่มีทั้งเพศผู้เพศเมียอยู่ในตัวเดียวกัน แต่ว่าเวลาที่จะผสมพันธุ์นะคะ ต้อง จับคู่นะคะสำหรับหอยทากนวลนะคะ คุณภาพของเมือกตัวนี้ละค่ะที่เขาเอาไปทำสกัดเครื่องสำอางนะคะ ก็ หอยหอมนะคะ หอยหอม อันนี้สามารถเลี้ยงด้วยกันได้นะคะ สามารถเลี้ยงด้วยกันได้กินอาหารเหมือนกันนะคะ หอยหอมนะคะ กินง่ายเลี้ยงง่ายนะคะสำหรับหอยหอมนะคะ หอยประเภทนี้กินทั้งพืชทั้งสัตว์นะคะ หมายถึงพืชก็คือซากพืชซากสัตว์นะคะ หรือว่าหอยบางตัวตายเนี่ยเขาอาจจะมีการกัดกิน กันและกันนะคะ บ่อหอยของเรานะคะ ก็สำหรับท่านที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะ พร้อมให้ความรู้การเลี้ยงการดูแลค่ะ เทศกาลการเลี้ยงหอยนะคะ ของ ช่วงฤดูฝนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมนะคะ การเลี้ยงหอยนะคะ จะต้องมีที่เกาะให้เขาแล้วก็ มีที่หลบนะคะ อันนี้จะเป็นหอยทากนวลนะคะ ความแตกต่างของหอยทากนวลกับหอยหอมนะคะ หอยทากนวลเนี่ยจะไม่มีฝานะคะ มีทั้งเพศผู้เพศเมียอยู่ในตัวเดียวกันนะคะ แต่เวลาผสมพันธุ์ต้องจับคู่นะคะ คุณภาพของเมือกเขาจะนำไปสกัดเมือกนะนำไปสกัดเครื่องสำอางนะคะสำหรับหอยทากนวล ส่วนหอยหอมนำไปบริโภคนะคะ ส่วนเมือกเนี่ยมีอัตราน้อยนะคะ จะไม่นำไป ทำการสกัดนะคะสำหรับหอยพวกนี้นะคะ